สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟอ่า <laughs> เซิร์ฟหลักของเสี่ยหยองนะครับผมเสี่ยเรานะดารุมะนะครับผมเซิร์ฟหกห้านะครับก็วันนี้นะจะมารีวิวนะครับผมอาวุธเฉพาะนะครับผมของ เมทัลไนท์ เอส เอส อาร์ บวกนะเออก็เข้ามาที่เรียบร้อยเอาอยู่ไหนวะ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขีปนาวุธโจมตีนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูอ่าแอนิเมชันนะ ulti นะครับผม ตี บีขึ้นไปยิงจรวดมาสี่ลูกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอือหือโคตรจะเท่ stun ไปสี่ตัวนะครับผมอ่ะแต่หยองก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะเรามารีวิวแล้วกันนะครับผมมาสำหรับเอทันไนนะ ก็มาดูตัวละครนะเมทัลไนท์พลังอยู่ที่สิบหกล้านนะครับผมอ่ะอ่าทีมพิเศษก็ขั้นสองนะครับผมก็มีเพิ่มอ่าไม่ลด damage critical หกเปอร์เซ็นต์นะครับป้องกันพิเศษเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับ stack นะ ส่วนช่องสองนะครับสายพิเศษนะเพิ่มหลบหลีกเอ้ยเพิ่มหลบ damage หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีพิเศษของตัวละครเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอือหือคือแบบว่าเถื่อนจะจัดนะนี่คือแบบสามารถอัพเป็นขั้นสามได้นะจะเพิ่มพลังโจมตีเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าต้องขาดคุณสมบัติของทีมพิเศษนะครับสามตัวนะเออก็คือเนี่ยอัพอันนี้สามตัวนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีอ่ะอันนี้ไปหนึ่งตัวแล้ว ต่อไปเป็น ซอมบี้แมนนะอีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ถ้าอัพซอมบี้แมนถึงขั้นสองก็สามารถอัพอ่าเมทัลไนท์ได้แล้วนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูดิว่ามันอัพได้ป่ะ อืมนะ ขาดอะไรเนี่ยขาดสีแดงๆ เราต้องเล่นที่มันได้สีแดงนะ นี่เล่นได้สีแดงนะเออซื้อไปเลยครับไม่ใช่ตัวเรา <laughs> โอเคไป จัดไปครับสีแดงอ่ะไปไปไปมาได้ทีละสิบสามนะโอ้โหได้น้อยจ้าด ไปครับจัดไปครับผมสิบสามทีสิบสาม โอ้โหไม่พอนะ น่าจะได้เป็นพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้น่าจะอัพได้นะสำหรับอาเมทัลไนท์นะครับผมจะเป็นโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะจะตึงๆนะครับผมโอเคก็อยู่เท่านี้ไปก่อนละกันนะอ่ะมาดูนะครับผมเป็นกรอบลุงนะครับผมสองจุดนะครับผม skill อยู่ที่ limit ยี่สิบสี่ตันเรียบร้อยนะครับปลดคีย์อยู่ที่สี่ดาวเหลืองนะครับผมดาวม่วงอยู่ที่สามนะครับผมประวัตินี้ก็ปลดมาแล้วนะเหลือแค่บริจาคเศษในกิลนะครับผมส่วนทักษะนะครับใส่เป็นคมดาบนะเลเวลเจ็ด สองอันนะครับผมเป็นแผ่นกำลังเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งอันนะอ่ะอีกช่องหนึ่งเป็นแผ่นโลมาเลเวลเจ็ดนะครับผมแล้วก็กำลังเลเวลเจ็ดแล้วก็เป็นแผ่นแทงทะลุเลเวลเจ็ดนะครับผมประมาณนี้ อ่ะไอเทมเฉพาะนะครับก็สามดาวนะครับผมตาเฉพาะสี่ดาวนะครับอ่ะอุปกรณ์ก็ใส่เป็นเซตอ่าจักรกลนะครับผมอ่าสีแดงนะโจมตีไปจัดไปครับอัดดาวไปหกดาวครับทุกชิ้นนะครับผม การ์ด buff นะครับผมเป็นอ่าพลัง เอช พี โบนัสต่อสู้นะครับพลังโจมตีแล้วมีพลังป้องกันโอ้โหการ์ด buff ชิ้นแรกไม่สวยเลยว่ะหนาต้องรีใหม่อะเนี่ย <laughs> ต่อไปเป็นอัตตาคิสองแถวนะครับผมเป็นพลังโจมตีแล้วก็ผลแม่นยำหนึ่งแถวนะครับผมอ่าต่อไปเป็นการ์ด buff ระดับ S นะครับเป็น damage โบนัสหนึ่งแถวนะครับพลังโจมตีสอง เอช พี หนึ่งป้องกันโอ้โหการ์ด buff ยังดันได้อีกนะต้องใส่ต้องให้นาเขารีรีรีการ์ด buff ใหม่นะครับผมโอเค พลังโจมตีก็อยู่ที่สองล้านนะครับผมสำหรับเมทัลไนท์นะโอเคไปเราจะมา test damage ดูอ่าก่อนอื่นนะอ่าส่วนอ่าอาวุธทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะครับผมอ่าตัวอาวุธของมันนะอ้าวนี่อ้าวอย่างนี้คือเพิ่มแล้วเหรอ อ่าเพิ่มแล้วอ่ะโอเคไป อ่ะก็เพิ่มนะครับ damage เป็น สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก สองร้อย หรือ สามร้อย ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วนะก็อ่าโจมตีศัตรูทั้งทีมนะครับต่อเนื่องห้าครั้งเมื่อเป้าหมายมากกว่าสามตัวนะทุกเป้าหมายจะเพิ่มพลัง damage โจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดไม่มีอาวุธสามดาวนะจะเพิ่มพลังโจมตีต่ออ่าเนี่ยทุกเป้าหมายนะจะเพิ่มเป็นแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือแบบจะแรงเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรอบแรกมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป้าหมายหลักและศัตรูโดยรอบทำ stun หนึ่งรอบก็คือปกติถ้าไม่มีอาวุธนะครับจะ stun แค่เป็นแถวแนวตั้งนะเออสองตัวนะครับแต่ถ้ามีอาวุธเฉพาะนะจะ stun เป็นแถวอ่าเป็นไม้กางเขนนะก็คือแถวหน้าจะโดนสามตัวแล้วก็ตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะครับผมถ้าเราเลือกตีตัวกลางนะอ่ะก็เป็น stun สี่ตัวนะครับผมอ่ะก็คือมันจะไม่สามารถไป combo เกวินได้แล้วนะครับผมพี่ลองไป test อ่าในอ่าหลายๆที่แล้วนะก็คือถ้าเกิดเมทัลไนท์ stun ก่อนนะครับผมสี่ตัวนะเกวินจะไม่ stun เพิ่มอีกเป็นห้าตัวเด็ดขาดนะต่อให้มีไล่ตีหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะ stun สูงสุดอยู่แค่สี่ตัวนะครับผมนะเพราะมันจำกัดใบนะไม่งั้นมันจะโกงเกิน <laughs> โอเค ก็สำหรับห้าดาวม่วงนะครับผมจะได้อะไรนะห้าดาวม่วงก็อย่างที่อธิบายไปนะครับผมก็จะเป็นอาการพิษกัดก่อนนะครับผมทั้งทีมนะก็จะไม่มีเหลือตัวไหนติดพิษแล้วนะครับผมถ้าทำเป็นห้าดาวม่วงนะต่อเนื่องเก้าสิบเก้ารอบนะโอเคประมาณนั้นก็คือการทุกทุก turn นะครับผม ไปเราไปรีวิวในศูนย์ฝึกแล้วกันนะครับผมอ่าฝึกซ้อมนะโหมดใหม่นะก็ขอใช้หน่อยละกันนะครับผมสำหรับ โหมดใหม่นะเออฝึกซ้อมนะก็มีเราเลือกรอบได้นะว่าจะกี่รอบนะครับผมก็แล้วแต่เรานะอันนี้ก็อ่ะใส่มาทั้งหมดนะครับผมเพื่อดู damage หมู่สุดตึงนะฮะอันนี้เป็นจำนวนรอบก็ไม่เป็นไรนะอ่ะแล้วก็จับเป็นทีมนี้นะทีมรีด damage นะจะดูดีว่าจะสามารถทำให้แบบเมทัลไนท์เราตีได้แบบ damage เท่าไหร่นะครับสูงสุดนะไม่รู้เผื่อใครมีแบบ อ่าตัวดันดันดันให้มันพลังเยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมไปพี่แต่พี่ว่าเซตนี้น่าจะทำ damage ได้เยอะอยู่นะครับ ไป ก็อามูเมง buff ให้เมทัลไนท์นะเออสวัสดีครับ อันนี้เป็นไล่ตีครับสะบั้นแขนไปครับ โอ้เอาซอมบี้แมนมากระดูกหักแต่ไม่ทันได้กระดูกหักแล้วว่าดูทรง นี่เป็นไล่ตีนะครับสองร้อยล้านครับผมเอ้ยยี่สิบล้านนะอันนี้แค่ไล่ตียี่สิบล้านนะครับผมอ่าไปบทขยี้ไหมอ๋อไม่มีติดนะครับ ไปตีบีบทตีให้ติดบทขยี้ก่อนเลยครับผม โอเคติดไปสามตัวนะครับมามันดู damage กันครับผมว่าเท่าไหร่นะ ระดมยิงกดทับสุดขีดยิงมาจังหวะนี้เมทัลไนท์วุฒิสามดาวสุโลเต้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ห้าร้อยยี่สิบล้านครับน้องๆนี่ damage มีบ่อยอยู่นะนี่นะครับเมทัลไนท์ damage รวมห้าร้อยสี่สิบสองล้านนะ โคตรจะตึงครับผมเอ้ยนี่เดี๋ยวเรามีมี buff เกลเกลิวอีกนะใน turn หน้านะเดี๋ยวรอดูนะครับรอดู turn หน้าว่า buff เกลิวเพิ่มมาจะแรงขึ้นหรือเปล่าอ่ะตีกระดูกหักเพิ่มไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เพิ่มเลือดเข้าไปครับ ฮิวเข้าไปครับผมนี่เพิ่ม damage นะครับผมเพิ่ม damage ไปบึ้มบึ้มเออเออมาดู turn ที่สองนะ damage เท่าไหร่ครับผม buff ไปอีกครับผม buff แม่งทุกอย่างครับอือหือ สะบั้นแขนนี่ไล่โจมตีมาก่อนครับผม ไล่โจมตีมาก่อน ระดมยิงกดทับสุดขีดอันนี้อันนี้ไล่ตีนะอันนี้ไล่ตีนะปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับอือหือ stun ไปสามตัวรัวแขนอลหมานครับจังหวะนี้มาปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ ไม่ติดบทเคยอยู่แล้วไปตีไปครับผม รัวแขนอลหมานครับ buff กระหน่ำสีทั้งสีแดงสีทองครับผมตีบกขยี้ครับตึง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 มาครับผมรอบนี้จะ damage เท่าไหร่ครับระดมยิงกดทับสุดขีดมาแล้วจังหวะนี้ปึ๊บปับปึ๊บปับ ปุ้ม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 โอ้โหห้าร้อยล้านเฮ้ยแล้วมันมี buff เกณฑ์ริวแม่งเบากว่าเดิมวะ โอ้โห ก็สุดอยู่ที่ประมาณห้าร้อยยี่สิบล้านนะครับผมสุดตึงนะสำหรับเมทัลไนท์ของเรานะเออเป็นไงบ้างครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองสนามจริงดูดิว่าเราจะตีเท่าไหร่นะอันนี้คือในในใน test นะใน test ในฝึกซ้อมนะในไอไอเชิงเทียมมันไม่มีป้องกันมันไม่มีโล่มันไม่มีอะไรมันเข้าเนื้อเต็มๆนะครับห้าร้อยล้านนะคือแบบสุดจัดๆนะเออไปเดี๋ยวไปดูตีคนจริงๆดิลองไปใช้คนจริงว่าเราจะตีเท่าไหร่นะครับผมไปดูในเขตศึกนะครับผมอ่ะไป หาคนมาสักคนหนึ่งนะ อ่ะสามสิบสี่นะพลังหกสิบล้านนะครับผมอ่ะ ไปเลย อ่าเปิดก่อนได้ปูด ซอมบี้แมนเขา part หนึ่งนะเพิ่มลูกไฟแค่สองลูกไปครับผมเรา ใบมีดหมุนวนไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ปุ๊บปับปุ๊บปับสามล้านเจ็ดสามสิบเจ็ดล้านหรือเปล่าโอ้โห โอ้โห มาครับผมอันนี้ไล่ตีไปครับระเบิดจู่โจมจากแท้งท็อปครับ ปากเขาให้เจ็ดล้าน หมาเหล็กจู่โจม ยึก ยึกสองล้านใบมีดหมุนวนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโหยแทงท็อปมังสวิรัตจะตายเลยยังไม่ทันได้ตีเลยระดมยิงก็ท็อปสุขีตายเลยปะเนี่ยแทงท็อปมังสวิรัตสิบหกล้านโอ้ยังอยู่ยังอยู่เนี่ยตันไปสามตัวคืนกัดก่อนมาครับผมเขาเป็นทีมปีศาจนะไล่ตีมานะครับผม โอเคมามาดู damage ของเรากันครับผมเท่าไหร่นะ ระดมยิงกดทับสุดขีดมาครับจังหวะนี้ปุ๊บป๊อบปุ๊บป๊อบยิงขีปนาวุธมาปุ๊บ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 สองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านครับผม สุดจัดจัดนะหายไปครึ่งหนึ่งครับ damage นะครึ่งหนึ่งพอดีนะดูเมทัลไนท์เอ้ยไม่ใช่เบลสกาดิขวานสับยักษ์ใหญ่ปุ๊บปุ๊บปับปุ๊บปับหกสิบล้านโอ้โห ใครจะรับแรงกระแทกไหวครับเนี่ยสองตัวนี้ก็ damage เป็นล้านแล้วครับเกือบจะพันล้านแล้วฮัลโหล เออโอเคแล้วก็ข้อนี้แล้วกันกดข้ามไปแล้วกันเลยนะครับผมยังไงแล้วก็ชนะไหวชิวนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับรีวิวอาวุธของเมทัลไนท์นะเออคือแบบ damage มันแรงเพิ่มมันเยอะมากนะเดี๋ยวเราดู part แรกดิ part อ่าไม่มีอาวุธดิ ไม่มีอาวุธมันเท่าไหร่นะเราดู สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าไม่มีอาวุธนะเออถ้ามีอาวุธเพิ่มมันเป็นสี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วแบบพลังโจมตีเพิ่มต่อเป้าหมายสามตัวนะทุกๆสามตัวนะคือเพิ่มมาอีกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคือแบบแรงแบบมากๆอ่ะแบบแรงแบบโคตรจะแรงอ่ะครับน้องๆเออก็เอาไปใครใครไม่มีนะแนะนำให้สุ่มนะครับผมเพราะว่ามันสตันสี่ตัวแน่นอนนะและยังได้แบบว่า damage เพิ่มมาอีกนะเยอะมากๆนะครับผมสำหรับเมทัลไนท์นะโอเคก็ กว่าทัชจะเข้ากว่าเอ้ยจะกว่า จี โฟร์ จะเข้าเราก็เล่นคุ้มแล้วนะครับ สามสี่ เดือนนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวอาวุธเมทัลไนท์นะก็ได้เพื่อนๆน้องๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ